แต่ละเรื่องราวที่เราได้เจอได้เจอ แต่ละความฝันที่เคยแบ่งปันกันมา แต่ละฤดูที่มันได้ผ่านและพ้นไป ได้พิสูจน์ใจ จากที่คุ้นเคยเพียงการเดินอยู่ลำพัง จากที่เคยฝันคนเดียวอยู่ไปวันๆจากที่ไม่เคยมีใครมาอยู่ในหัวใจ ก็มีเธอนั้น เพราะได้เจอกับเธอ ทุกวันมีความหมายย้ำในหัวใจเรื่อยมา ดีใจที่มีวัน นี้ ดีใจที่ได้พบเธอ ดีใจที่ชีวิตฉันมีเธอได้เรียนรู้และใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ดีใจที่เป็นคน นี้ เป็นเธอคนที่แสนดี ในใจได้แต่เพียงหวังให้เป็นอยู่อย่างนี้และขอให้กันตลอดไป ฉันขอเธอได้หรือเปล่า อุ่นใจทุกทีที่เราได้อยู่ด้วยกัน สุขใจทุกครั้งเมื่อคิดว่ายังไม่เจอ เธอคือสายลมที่คอยพัดผ่านในหัวใจ ทุกเวลาเสมอ เพราะได้เจอกับเธอ ทุกวันมีความหมายย้ำในหัวใจเรื่อยมา ดีใจที่มีวัน นี้ ดีใจที่ได้พบเธอ ดีใจที่ชีวิตฉันมีเธอได้เรียนรู้และใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ดีใจที่เป็นคน นี้ เป็นเธอคนที่แสนดี ในใจได้แต่เพียงหวังให้เป็นอยู่อย่างนี้และขอให้กันตลอดไป ฉันขอเธอได้หรือเปล่า เพราะได้เจอกับเธอ ทุกวันมีความหมายย้ำในหัวใจเรื่อยมา ดีใจที่มีวันนี้ ดีใจที่ได้พบเธอ ดีใจที่ชีวิตฉันมีเธอได้เรียนรู้และใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ดีใจที่เป็นคน นี้ เป็นเธอคนที่แสนดี ในใจได้แต่เพียงหวังให้เป็นอยู่อย่างนี้และขอมีกันตลอดไป ฉันขอเธอได้หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ เป็นตัวแทนมาจากห้องสามทับสามนะคะ ชื่อเด็กหญิงนัทยาดาทองนินันท์ค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมากล่าวถึงความรู้สึกที่ได้อยู่ภายในโรงเรียน สาม ปีค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ได้รับประสบการณ์ต่างๆ มากมายนะคะ ทั้งที่ได้เจอจากเพื่อนๆ แล้วก็อาจารย์ค่ะ ก็ทำให้ได้เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้หลาย ๆ เรื่องเลยนะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอให้ทุกๆ คนนะคะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน เรานิวณัฐวัฒน์ คำแชล่ม เป็นตัวแทนจากห้องสามทับสามนะคะ ประสบการณ์ที่ได้อยู่รั้วโรงเรียนนี้มาสามปีนะคะ ได้รับประสบการณ์ความรู้และมิตรภาพมากมายที่เข้ามาในช่วงชีวิตม.ต้น และขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามาอบรมสั่งสอนและเพื่อนๆน่ารักทุกคนที่เข้ามาสร้างประสบการณ์และเรื่องราวดีๆ ทั้งนี้ขอให้ทุกคนโชคดี และเดินตามเป้าหมายในชีวิตต่อไป นินิวขอขอบคุณค่ะ
ไงพวกแกพยายามกันแทบตายอะวันเนี้ยพวกแกทำสำเร็จแล้วนะเว้ย แล้วตอนเนี้ยก็ถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะต้องแยกย้ายกันไปเติบโต ไปตามความฝันที่ตัวเองต้องการ แล้วก็ไปทำสิ่งที่ตัวเองชอบ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันอะแต่พวกแกก็อย่าลืมนึกถึงช่วงเวลาที่เราสร้างมาด้วยกันนะเว้ย ช่วงเวลาตอนนั้นมันมีความสุขมากจริงๆนะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนเนี้ยมันจะทำให้พวกเราไม่ได้เจอหน้ากันอะแต่พวกเราก็ยังสร้างความสุขมาด้วยกันอะ สุดท้ายก็ขอให้พวกแกโชคดี แล้วก็ขอให้อนาคตพวกแกสดใสแล้วก็สวยงาม ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่เนาะ
ท่านรองมีอะไร
ถึงมสามค่ะ
จะ บอกถึงนักเรียนมสามไหมครับ
ให้ลองค่ะตอนนี้เลยเหรอ
ได้ครับ เอาแบบเรียวเลยครับ
อ๋อ ก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้องขอบคุณสวัสดีนักเรียนนะคะม สาม ทุกคนสำหรับในปีนี้นะคะ เราก็อาจจะมีโอกาสได้พบกันแบบเต็มห้องเนี่ยค่อนข้างน้อย พบกันพร้อมรุ่นเนี่ยค่อนข้างน้อย แต่ว่าคิดว่าในสามปีนะคะ ก็เป็นสามปีแห่ง มีความหมายแล้วก็มีความสำคัญสำหรับนักเรียนทุกคนนะคะ ก็ มิตรภาพนะคะ ความรักความผูกพันที่เรามีให้กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในระหว่างเพื่อนหรือความรักที่เรามีต่อโรงเรียนนะคะ ก็ขอให้เราได้ รักษานะคะ ความรัก ในส่วนตรงนี้ไว้ แล้วก็ปีหน้านะคะสำหรับใครที่เรียนต่อม สี่ ที่นี่เราก็อาจจะมีโอกาสได้พบกันอีกนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ โชคดีทุกๆคน แล้วก็ขอให้พวกเราคิดเสมอว่าพวกเราเป็นลูกลาดปลาเค้านะคะ ที่อยู่ใน ความรักและความผูกพันตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอให้นักเรียนม สาม ทุกท่านนะครับ ก็ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ โชคดีทุกท่านครับ
นี่คุณครูสุนันทาครับ
ขอให้นักเรียนโชคดีนะคะ พบแต่ความสุขถึงแม้เราจะอยู่ในช่วงวิกฤตของโควิด ขอให้นักเรียนอนาคตที่สดใสค่ะ มีความสุขมาก
ๆ ขอบคุณครับ
สู้สู้สู้
สวัสดีครับ มีอะไรจะพูดถึงนักเรียนม สามไหมครับ
อย่าลืมความเป็นรอพอนะครับนักเรียน
แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ มาที่หัวหน้าระดับของเราครับ กำลังสอนอยู่
ขอให้โชคดีมีความสุขมากๆนะ
แหม ครูแม็กครูแม็ก
มีความสุขมากๆนะครับนักเรียนยินดีกับนักเรียนที่จบด้วยนะครับ
แหม ครูไก่ครับครูไก่
โชคดีมีชัยทุกคนนะครับลูกๆรอพอที่รักทุกคน สวัสดีครับ
เออ คุณธีรชัยครับ
ขอให้ โชคดีครับ แล้วก็จบพร้อมรุ่นกันทุกคน
เออ อ่าคุณมานพคุณมานพ
โชคดีครับทุกคน ใครเรียนต่อม สี่ เจอกันครับ
ครูอิมครับ
โชคดีมีชัยค่ะ
เอ สุดท้ายครับเอ
ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับโชคดีนะครับผม
โอเคขอบคุณครูจิรกรครับ
ขอให้พระคุ้มครองนักเรียนของครูทุกคนอย่างหนักๆเลยนะครับ
สวัสดีครับนักเรียนนะครับครูก็ ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนนะครับ ครูก็ขออวยพรให้ นะครับนักเรียนทุกคนนะครับประสบแต่ ความสุขความเจริญนะครับแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จ นะครับสุดท้ายนะครับขอให้นักเรียนโชคดีครับ
คุณครูวัชรีมีอะไรบอกนักเรียนม สาม ไหมครับ
ค่ะ ขอให้นักเรียนสัปดาห์สุดท้ายนะคะ ขอให้ตั้งใจเรียนนะ เก็บงานให้หมดนะคะ จบพร้อมกันนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด ทุกคนค่ะ มีนานี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ คุณครูสาครครับ
Love you ค่ะ จบทุกคนนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ คุณครูซับซวงครับ มีอะไรพูดถึงนักเรียนม สาม ครับ
เด็กๆขอให้โชคดีนะคะ หวังว่าปีหน้าคงได้เจอม สี่ ที่ลาดปลาเค้าพิทยาคมลูก
ครับขอบคุณ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ลูกๆม สาม ทุกคน ในโอกาสที่ลูกๆจะจบม สาม เพื่อไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น บางคนอาจจะต่อที่โรงเรียนลาดปลาเค้าเหมือนเดิม บางคนอาจจะไปต่อม สี่ ที่โรงเรียนอื่น หรือบางคนอาจจะไปต่อสายอาชีพ ครูก็ขอให้นักเรียนสมหวังสมปรารถนานะคะ ส่วนเพื่อนๆบางคนที่ยังไม่ผ่านนะคะ ซ่อมไม่ผ่าน ครูก็ขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนซ่อมผ่านทุกวิชา สุดท้ายนี้ ครูก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม สาม ทุกคน คุณครูก็ขอให้นักเรียนประสบความสำเร็จในชีวิต และมีความสุขมากๆนะคะ
ครูแกงส้มมีอะไรบอกเด็กม สาม ไหมครับ
ค่ะโชคดีค่ะ
ครูเมย์มีไหมครับ มีอะไรอยากบอกนักเรียนม สาม ไหมครับ
ขอให้โชคดีนะคะ เรียนต่อที่นี่เยอะ
ๆ คุณน้ำอ้อยมีอะไรบอกนักเรียนม สาม ไหมครับ
โชคดีนะคะทุกๆคน
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไม่ทันตั้งตัวด้วยนะ
ครูพิมพ์มีอะไรจะบอกนักเรียนม สาม ไหมครับ
เอาคลิป
อันนี้อ่านเลยเหรอคะ
อ่านเลยครับ
ขอให้ถูกเลยก็จบแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ
ครับครูโบ๊ทมีอะไรบอกนักเรียนม สาม ไหมครับ
ขอให้ขอให้โชคดีประสบความสำเร็จ ในการศึกษาต่อครับ
คุณตู้ครับ มีอะไรบอกนักเรียนม สามครับ
สู้สู้
นี่ครับครูโยธินครับ
ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีเลยนะครับ ประสบความสำเร็จในการเรียนแล้วก็ใครที่ประกอบอาชีพก็มีความสุขมากๆนะครับ
ครูส้มครับ มีอะไรอยากบอกถึงนักเรียนม สาม ไหมครับ
ก็ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ
รอด
ขอบคุณครับ
ขอให้นักเรียนชั้นม สาม ทุกคนประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจไว้นะครับ คุณครูทุกคนเป็นกำลังใจให้เสมอครับ ขอให้โชคดีครับ
ดีใจกับนักเรียนชั้นม สาม ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคิดถึงกันนะคะ